สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน สวัสดียามเย็นนะคะ แดดร่มลมตกวันนี้อากาศดีดี พี่จะพามาชมสวนนะคะ วันนี้จะพามาชมชมสวนพี่แทนนะคะ แทนนี่แทนนี่ Freestyle Channel นะคะ วันนี้พี่ก็จะพามาดูรอบๆบ้านของพี่ก็จะมีสวนสวนผสมผสาน ปลูกนั่นปลูกนี่เยอะแยะไปหมดเลย ก็จะมีเนี่ยค่ะ รอบๆบ้านก็จะมีผักสวนครัว มีทั้งโหระพา นี่ก็ต้นโหระพากำลังงามค่ะกำลังงาม กำลังงาม ก็มีพริก มี ฟักทอง มีฟักทองกำลังออกลูกเต็มไปหมดเลยค่ะ เกลื่อนเลยลูก ลูกเกลื่อน เกลื่อนพื้นเลย <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบ ต้นไม้ ผลไม้เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่มี ส่วนผสมต้นไม้มีผลอย่างเช่น อันนี้ก็เนชีเพิ่งจะออกลูก เพิ่งจะสองปีสามปีเพิ่งจะออกลูก แล้วก็มีต้นทับทิม มีต้นมะนาว มีต้นส้ม ส้มเขียวหวานกับแมนดารินอันนี้อร่อยมากค่ะ ออกลูกทุกปีเลย ปีหนึ่งก็หลายหลายหลายลูกเลย ปีที่แล้วต้นนิดเดียวประมาณห้าสิบหกสิบลูก <laughs> เยอะมาก ก็จะมีพริกมีทุกอย่างค่ะนิดๆหน่อยๆ เนี่ยค่ะ เราอยู่ที่นี่เราต้องปลูกกินเองค่ะ แล้วก็มีตำลึงด้วยดูยอดตำลึงค่ะกำลังงามเชียวค่ะ ยอดตำลึงพี่กำลังงามเลย เก็บบรรกรรมบรรกรรมมีอยู่สองสามที่ เนี่ยค่ะ ก็จะมีพริก พริกก็กำลังออกลูก ดูต้นนั้นถ้าไม่ถ้าไม่ติดปิดตะข่ายเอาไว้เนี่ยนะคะ นกแก้วค่ะ นกแก้วชอบมากที่นี่นกแก้วจะชอบแบบ มาจิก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 กินหมดเลย ถึงมันจะไม่กินบางทีมันก็จิกแบบมันกัดทิ้งเลยค่ะ มันกัดทั้งยอดทั้งต้นทั้งโคนเลย มันเทศพี่ก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ มันเทศกำลังออกยอด เนี่ยยอดนี้ก็กินได้นะคะ ยอดมันเทศเอาไปผัดน้ำมันหอย ทุบพริกทุบกระเทียมโอ้โห เขาเรียกว่าผัดไฟแดงอร่อยมากค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วก็มีฟักทอง เยอะแยะเลย เราก็ตัดไปบ้างแล้ว สองตะกร้าสองเข่งก็ยังเหลืออยู่ อันนี้แค่ปลูกแค่ในสวนรอบๆบ้านนะคะ ปลูกไว้กิน เราไม่ต้องซื้อเขาในผักในบางอย่าง เนี่ยค่ะ ก็จะมีรอบๆก็จะมี รอบๆสวนแล้วก็จะมีบ่อปลา บ่อปลาก็จะมี ต้นบัวอยู่ในบ่อปลาด้วย ไหนเอ่ย ปลาทอง ปลาอยู่ไหนจ้าปลา อ๋อ อยู่นี่เอง เห็นปลาไหมคะเพื่อนๆ ปลาอยู่ในบ่อ เห็นปลาไหมคะ เห็นปลาไหมคะ มีปลาทองอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดตัวอยู่ในนี้ เพราะว่าปีที่แล้วเราล้างบ่อ ก็เห็นประมาณนับได้ประมาณสามสิบกว่าตัว พอปีนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันแพร่ลูกอีกไม่รู้จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ปีนี้น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะมีดอกไม้ดอกกุหลาบ มีหลากสี จะมีสี อันนี้ก็เพิ่งจะดอกไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้รอบที่สอง ก็กำลังจะเริ่มสะพรั่งรอบที่สองอีก เนี่ยค่ะ สวนผักสวนผสมผสานของพี่ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มกุหลาบก็จะมีดอก ตอนนี้กำลังร่วงออก พอร่วงเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนเดือนที่แล้วนี่ดอกเยอะมาก ต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นมะม่วง ปีนี้ไม่มีดอกไม่มี เพราะว่ามันกำลังโต ปีที่แล้วก็จะได้ลูกอยู่บ้าง พอพอได้กิน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มีไก่ด้วยค่ะ ไก่ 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 เราเลี้ยงไก่ด้วย เราไปกินไข่เอง เนี่ยค่ะ ไก่ ไก่ chicken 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 เนี่ยค่ะ คุ้นมากเลยไก่ เชื่อง ชอบเล่นกับเรา ชอบเล่นกับคน ไก่จ้า ไก่จ้า นี่ค่ะ แล้วพี่ก็จะมีต้นอะโวคาโดต้นใหญ่มากเลยเนี่ยค่ะ ออกลูกทุกปี ต้นใหญ่มาก ปีหนึ่งสามสี่ร้อยลูก ปีนี้ก็คงจะประมาณร้อยกว่าลูกเนี่ยค่ะ อะโวคาโด พันธุ์นี้จะมันมาก มันแล้วก็ครีมมากเลย อร่อยหวานมัน เวลามันแก่แล้วโอ้โหแบบประเภท ไม่ค่อยมีใครมีพันธุ์นี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพันธุ์อื่น พันธุ์พันธุ์นี้ค่อนข้างจะหายากหน่อย เนี่ยค่ะ ลูกลูกเริ่มโตละ อีกประมาณสองเดือนก็ได้เก็บละ ต้นอะโวคาโด เนี่ยค่ะ ก็จะปลูกทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อย โหระพา ออกดอกหมดแล้วเพราะเก็บเก็บไม่ทัน <laughs> หมายถึงว่ากินไม่ทันมันเยอะมากค่ะ เต็มบ้าน แล้วก็ใบแมงลัก แมงลักก็มีโหระพาก็มี เนี่ยค่ะ ทุกอย่างเลย มีกระทั่งต้นมะละกอต้นมะต้นกล้วย <laughs> มีทุกอย่าง เนี่ยค่ะ วันนี้พี่แทพี่แทนก็เก็บได้เนี่ยค่ะ สองเข่ง เนี่ยค่ะ สองตะกร้า สองเข่งใหญ่เลย เขาเรียกบัตเตอร์นัทฟักทองค่ะ อันนี้เป็นฟักทองลูกยาวๆ อันนี้มันจะเนื้อแน่นแล้วก็เหนียว แล้วก็แบบประเภทกินอร่อยกว่าฟักทองลูกกลมๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีเยอะแยะนิดๆหน่อยๆ ปลูกกระทั่งถั่ว ตอนนี้ก็กำลังเลื้อยขึ้น กับไม้ต้นต้นไผ่ เอาต้นไผ่มาทำให้มันเอาค้างให้มันขึ้น ให้มันกำลังขึ้น เนี่ยค่ะ พริกพริกในสวนพี่แทนปีนี้เยอะมากเลย พริกเต็มไปหมดเลย ดูสิลูกดกมาก พริกกำลังออกลูกเต็มเลยค่ะ มีทั้งปาปริก้าด้วย ฟักทองก็ทั่วบ้านเลย รอบบ้านเลย นี่ค่ะ ปาปริก้าก็กำลังออกดอกกำลังออกลูก เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยดูปาปริก้าพี่แทนค่ะ <laughs> เยอะมากเลย ดูสิเต็มต้นไปหมดเลย ดกมากเลยต้นนี้ปาปริก้า <laughs> โอ้ แล้วก็กระทั่ง แตงโม แตงโมก็มีอยู่ แตงโมมีอยู่สี่ห้าลูกในเครือนี้ ตรงนี้ กำลังขึ้น แม้แต่แอสพารากัสพี่แทนก็มีนะคะ แอสพารากัสดูสิคะ แตงโมกำลัง เริ่มโต มะเขือยาวหรือมะเขือยาวค่ะ มะเขือยาวกำลังออกลูกด้วย เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวประมาณอีกสักสองอาทิตย์ก็คงจะได้ตัดฟักทองละ ฟักทองทางนี้มันยังไม่ มันขั้วมันยังไม่แห้ง เพราะฉะนั้นยังตัดไม่ได้ ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ สวนครัวผักสวนครัว ต้นมงต้นไม้ ล้อมรอบบ้าน ดูแล้วสดชื่นค่ะ เวลารดน้ำทีบินค่าน้ำมาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คือ มิลอนค่ะ มิลอน มิลอนมันงอกกับต้นกระถางต้นไม้ดูสิคะ มิลอน ก็ยังแบบประเภทโตให้เราได้กินอีกนะคะ ดูสิ ดูลูกเบ้อเริ่มเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย เครือนี้จะมีอยู่สองสามลูกเนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ๆมากเลย อันนี้ด้วยห้อยเราก็ทำตะข่ายให้มันเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ แล้วก็ให้ไม่ให้มันหล่นออกมา นี่ค่ะ เครือนี้ก็จะมีอีก สองสามลูกเหมือนกันเนี่ยค่ะ มีร่อนพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อีกไม่นานประมาณอาทิตย์หน้าคงจะได้เก็บแล้วค่ะ มิลอนเรา ก็จะมีต้นกล้วยด้วยค่ะ ต้นกล้วยอยู่รอบสระก็ปลูกต้นกล้วยกำลังออกหวีออกเครือเลยค่ะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า นี่ค่ะ มีทุกอย่าง ผักสวนครัว กระถินก็มีนะคะ ผักกระถินก็มีค่ะ กำลังยอดสวยเชียวเนี่ยค่ะ ผักกระถินพี่แทน บ้านพี่แทนมียอดกระถิน ดูสิคะ ยอดกระถิน โอ้โห กำลังน่ากินเลย เดี๋ยวเก็บทำลาบวันไหน เดี๋ยวจะเก็บไปจิ้มกินกับลาบ นี่ค่ะ กล้วย กล้วยกำลังออก อันนี้กล้วยน้ำว้า เนี่ยค่ะ กำลังออกเครือ กำลังออกหวี อีกต้นหนึ่งก็กำลังจะออกมาแล้ว โผล่มานิดนึง โผล่มานิดนึงแล้วค่ะ กำลัง ชะแง้มชะแง้มออกมา เนี่ยค่ะ ก็จะมีกล้วยเต็มบ้านเลย อันนี้ก็กำลังทั้งดอกใหม่แล้วก็ดอกเก่ากำลังร่วง กุหลาบ กุหลาบก็มีรอบบ้าน บ้านพี่แทนมีกุหลาบประมาณหกสิบเจ็ดต้น หกสิบเจ็ด หกสิบแปดต้น เพราะฉะนั้นกุหลาบนี่คืออันดับแรกเลย นี่ค่ะ กุหลาบ แล้วก็จะมีบัวตองด้วยนะคะ ที่นี่มีดอกบัวตองด้วยค่ะ ตอนเมื่อก่อนนี้เดือนที่แล้วมันมีต้นใหญ่มาก เสร็จแล้วนกแก้วมันมาจิก กินหมดเลย ก็เหลืออยู่ต้นเล็กๆแค่นี้ค่ะ เหลือเฟือ พอไปที่ทำงานก็เก็บดอกบัวตูมไปใส่ใจกัน เนี่ยค่ะ ต้นมะกรูดบ้านพี่แตนต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย ท่วมหัวประมาณสองเมตรครึ่ง เนี่ยค่ะ ออกลูกทุกปี เนี่ยค่ะ พี่แทนก็เอาน้ำคั้นน้ำไปทำผสมกับแชมพูผสมกับโลชั่นนะคะ มันจะหอมแบบหอมแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ให้ชมสวนพี่แทน ทุกคนชอบสวนพี่แทนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอโอกาสหน้านะคะ เจอกันวันหน้านะคะ ถ้าชอบอะไรก็คือ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้พี่แทนด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ จะได้เจอพี่แทนบ่อยๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน